ไปแล้ว หนูเล่นด้วย หนูเล่นด้วยครับ ชายน้อยจะชอบมาเล่นมุมนี้เพราะมีความ <laughs> หลังกับมุม <laughs> ตกตะลิงนี่ <laughs> ตรงนี้ <laughs> ตรงนี้ก็เป็นที่เกา บรรเทาความคันได้ดีครับผม อืม อ่ะ อ่ะ ตกน้ำตกน้ำเออตกน้ำอีกแล้วโอ้ตกน้ำอีกแล้ว <laughs> โอ้ <laughs> การละครอีกแล้วครับ <laughs> การละครอีกแล้ว <laughs> ตกน้ำติดติดลมให้ไอพี่ๆไปช่วยครับ <laughs> โอ้ชายน้อยของเรา ไม่ธรรมดาครับผมโอ้ การละครของชายน้อยนี่สุดยอดครับผม เออ พี่รุ่งพี่ดวงนี่ รีบวิ่งไปช่วยเลยครับ <laughs> โอ้ รางวัลไม่ขลาต้องเข้าแล้วครับผม <laughs> หลังจากที่ ให้พี่ตกใจวิ่งไปช่วยแล้วก็มาตัวเองก็มายืนเล่นเฉยนะครับผม พี่รุ่งพี่ดวงตกใจใช่ครับผม <laughs> พอพอทำให้เขาตกใจเสร็จตัวเองก็ขึ้นมาถูเล่นสบายครับผม <laughs> โอ้ชายน้อย ไม่ธรรมดาครับผม <laughs> พี่รุ่งไม่กล้าไปเล่นอีกเลยครับผม <laughs> กลัวชายน้อยจะทำให้ตกใจอีก <laughs> อยู่ดูแลกันตรงนี้นะครับผม ไม่ต้องไปเล่นแล้วน้ำ พี่รุ่งบอกว่าไม่ต้องเล่นน้ำแล้วถ้าถ้าไปติดลมอย่างนี้ <laughs> ธรรมดาสักที่ไหนละชายน้อย <laughs> โอ้การละครนี่ดีมากเลยครับ <laughs> โอ้แสดงบทบาทได้สมบทบาทดีมากครับผม ดีนะแม่แก้วแม่แสนไม่ตกใจวิ่งตามไปด้วย <laughs>